เป็นรายการที่ผู้ทำเบรกสูงสุดรับเงินรางวัลมากกว่าการเป็นแชมป์ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีเกิดขึ้นนะครับสำหรับ Maximum Break หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แต้ม กับค่าตัวของเขาอยู่ที่ สิบแปด ล้านบาท และไม่รู้ว่าจะมีใครได้แทงลูกบอลทองคำไหมนะครับสำหรับรายการนี้ สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ ผลแข่งสนุกเกอร์รายการ Riyadh Master of Snooker สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รายการนี้ทำการแข่งขันกันที่บูเลวาร์ดซิตี้ริยาดเมืองริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย เป็นรายการรับเชิญนักสนุกเกอร์อันดับ หนึ่งถึงสิบ ของโลก โดยจะนับคะแนนหลังสนุกเกอร์รายการ Player Championship สองพันยี่สิบสี่ นะครับ และบวกผู้เล่นเจ้าถิ่นหรือผู้เล่นไวลด์การ์ดอีก สอง คน รวมเป็น สิบสอง คน ผู้เล่นทั้งหมดมีดังนี้ครับชิงเงินรางวัลรวม เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ แชมป์จะได้รับเงินรางวัล สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ รองแชมป์จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด หรือรางวัล Maximum Break หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แต้ม สำหรับผู้ที่ทำ Maximum Break หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แต้มคนแรกนะครับ รับไปเลย สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ สิบแปด ล้านบาท เฉพาะคนแรกเท่านั้นนะครับ ผลแข่งรอบ สาม หรือรอบ แปด คนมีดังนี้ครับ เริ่มกันที่คู่ที่หนึ่ง สายปืนสั้นมาร์คกันเลนพบกับฉลามหินมาร์คเซลบี้ เริ่มเกมต่างคนต่างระวังตัว กันกันไปกันกันมาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเฟรมที่หนึ่งยังไม่จบ รบกันด้วยความอดทน ทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็มอบ เป็นเกมที่ใช้ความเหนียวมาสู้กัน แบบว่าถ้าใครใจไม่เย็นก็หัวร้อนจนถึงเฟรมตัดสินหลังเสมอกันไป สามต่อสาม เฟรม เฟรมตัดสินต่างคนต่างมีโอกาสต่างคนต่างพลาดหลุดลูกง่ายกันทั้งคู่ เล่นกันไปเล่นกันมาอยู่ดีๆเกิดมือไม้สั่น หลุดกันเป็นว่าเล่น ก่อนจะเป็นมาร์กอัลเลนที่คว้าชัยเบิ้ลลูกดำลงหลุมกลาง แซงเอาชนะฉลามหินมาร์คเซลบี้ สี่ต่อสาม เฟรม ผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัล เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ สามจุดสาม ล้านบาท แพ้ตกรอบรับเงินรางวัล ห้าหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สองจุดสอง ล้านบาท สายปืนสั้นมาร์กอัลเลนผ่านเข้ารอบรองไปพบกับคู่ระหว่าง แชมป์โลกลูก้าเบรเซลพบกับเดอะกัปตันอาลีคาร์เตอร์ คู่ต่อมา ออกยาซ้ายปืนกลจัดทรัมป์พบกับชอนเมอร์ฟี่ เริ่มเกมเป็นชอนเมอร์ฟี่ที่แสดงแสนยานุภาพด้วยการกด สอง เซนจูรี่ขึ้นนำ สองต่อศูนย์ เฟรม เกมมันสั้นต้องรีบออกอาวุธจัดทรัมป์อยู่ไม่ไหว ใช้ความสดบทความเก๋าสอยมาได้สองเฟรมไล่มาเป็นสองต่อสองเฟรม หลังจากเสมอกันสองต่อสองรูปเกมการเล่นจากบุกแหลกก็มาเน้นตั้งรับรอสวนกลับดักแทงเก็บจังหวะสองกันทั้งคู่และเสมอกันที่สามต่อสาม เฟรมตัดสินใครแม่นและเก็บอาการได้ดีไม่พลาดลูกง่ายก็มีชัยก่อนจะเป็นทางจัดทรัมป์ที่เปิดคันเร่งแซงขวา หลังจากเป็นผู้ตามหลังมาตลอดทั้งเกมก่อนเข้าป้ายคว้าชัยไปด้วยสกอร์สี่ต่อสามเฟรมจัดทรัมป์ผ่านเข้ารอบรองไปพบคู่ระหว่างเดอะร็อกเก็ตรอนนี่โอซิลแวนพบกับพ่อมดจอห์นฮิกกินส์ คู่ต่อมาแชมป์โลกลูก้าเบรเซลพบกับเดอะกัปตันอาลีคาร์เตอร์ เริ่มเกมเป็นทางลูก้าที่ใช้ความแม่นโดยธรรมชาติและความสดในการเข้าทำยิ่งช่วงหลังมานี้กำลังทำฟอร์มคืนฟอร์มเก่งไล่ทิ่มอยู่ฝ่ายเดียวก่อนปิดแมตช์ไปอย่างรวดเร็วสี่ต่อหนึ่งเฟรม แชมป์โลกลูก้าเบเซลผ่านเข้ารอบรองไปพบกับสายปืนสั้นมาร์คกันเลน คู่เอกเป็นการพบกันระหว่างเดอะร็อกเก็ตรอนนี่โอซิลแวนพบกับพ่อมดจอห์นฮิกกินส์ เริ่มเกมเป็นรอนนี่ที่ได้โอกาสก่อนวอร์มเครื่องกดไปเบาๆหนึ่งร้อยสามสิบห้าแต้มขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์เฟรม หลังจากนั้นโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นเกิดการกระหน่ำใหญ่ใส่พ่อมดจอห์นฮิกกินเหมือนมวยคนละรุ่นขึ้นมาชกกันคนหนึ่งยังไม่ทันออกหมัดโดนซัดเปรี้ยงไว้ที่หน้า เดอะร็อกเก็ตโชว์ให้ทุกคนได้เห็นอีกครั้งว่าเขานั้นมันสุดยอดขนาดไหน ให้ดูว่าความโหดเหี้ยมไร้ความปราณีเป็นยังไงด้วยการกดสี่เฟรมรวดคว้าชัยทำไปอีกสามเซนจูรี่ แจกไข่ให้พ่อมดไปอีกสามฟองพ่อมดจอห์นฮิกกินได้ไปแค่สี่แต้มในสี่เฟรม คุณพระมันบ้าไปแล้วครับเกิดอะไรขึ้นเป็นไปได้ยังไงเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปแล้วครับเดอะร็อกเก็ตรอนนี่โอซิลิแวนผ่านเข้ารอบรองไปพบกับฮอกยาซ้ายปืนกลจัดทรัมป์ ต่อไปเป็นตารางแข่งรอบรองประจำวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งช่วงสามทุ่มตรงนะครับคู่แรกเป็น ลูก้าเบรเซลพบกับสายปืนสั้นมาร์กันเลน และจัดทรัมป์พบกับเดอะร็อกเก็ตรอนนี่โอซิลิแวน